เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศตึกมาให้ดูก่อนก็ปกติก็จะเปิดหน้าต่างเรียนนะครับผมตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้เลย เดียคาเฟ่แล้วก็ ล้าง <laughs> ดูดิ เหมือนใหม่เลย <laughs> สนามเหมือนสนามใหม่อะดีกว่าตู้น้ำ เราทำใหม่ครับผมติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยล้างแล้วล้างอีกครับผมก็นี่ห้องกรรออะไรทาสีใหม่หมดเลยครับข้างในภายในตึกครับผมเก็บสีใหม่หมดเลยนะ เขาทำพอติดอยู่ทุกจุดนะครับนี่เลย ตรงนี้ มีทุกที่ก็สามารถใช้ได้ ทุกอันครับก็ตรงนี้นะเป็นที่ปีนผาแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าหลังจากโควิดหายนะแล้วโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ครับผมเราน่าจะมาได้เล่นกันนะ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง Gino Chayanin เหมือนเดิมครับก็วันนี้ เป็นวันที่ 23 สิงหาผมก็จะบอกว่าไงดีผมนี่มีนัดมาทำโครงงานที่โรงเรียนนะผมก็เลยจะมาถ่ายดูกันว่าที่เราไม่ได้ลงมาโรงเรียนกันเนี่ยเกือบจะปีแล้ว รู้ๆกันอยู่ก็จะมาดูกันว่าระหว่างที่เราไม่ได้มาโรงเรียนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับผมก่อนอื่นก็เดินเข้าโรงเรียนมาก่อนเลย สวัสดีครับ นี่เลยครับ ที่กั้นประตูใหม่ของโรงเรียนเรา เป็นประตู ที่เขาให้เปิดขึ้นนะผม แต่บัตรแล้วก็จะเป็นแบบเปิดให้รถเข้าวะก็หล่อเท่ไปหนึ่งอย่างครับผม ที่เหลือก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า ไปโรงเรียนมีอะไรบ้างก็ในที่นี้นะผมมาโรงเรียนเพราะว่าผมมาทำธุระนะเพราะว่า มีทำโครงงานนะผมของครูสมชายน้องๆน่าจะรู้ๆกันอยู่หรือว่าเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาไปเจออะไรบ้างและเดี๋ยวจะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศให้ดูว่าผมว่าโรงเรียนเนี่ยสภาพ วันที่แบบโควิดไม่มีใครเลยเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศตึกมาให้ดูก่อนก็ปกติก็จะเปิดหน้าต่างเรียนนะครับผมตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้เลย เงียบกริบครับผมก็ นี่เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆ นี่รถบัสคันใหม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมก็ไม่รู้นะว่านักกีฬาเขาไปอยู่ไหนกันนะแต่น่าไม่รู้ นักกีฬากลับบ้านหรือเปล่าแต่ ก็ นี่เลย ตึกแมน เงียบกริบ มีรถจอด นิดเดียว เดียคาเฟ่แล้วก็ ล้าง ล้างหมดเลย ครับผม โอ้ย เปิดนะ ปกติเราต้องมาเล่นบาสตรงนี้ใช่ไหม ได้มาเล่นเลย นี่ผมทางขึ้นอาคารเรียนผม นี่ทางเดิน ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย ตรงนี้เหมือนเดิม มันมีติดสติกเกอร์ห้ามนั่งชิดกันด้วย สุดยอด งดใช้สนาม <laughs> มีป้ายเขียนอยู่ด้วยอย่างฮา งดใช้สนามหมดเลย โอ้ยเศร้าอ่ะกีฬาเล่นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ไปรีบไปดูกันดีกว่า นี่ครับผม ไม่มีใครเล่น เหมือนใหม่เลยอะสนามอะ ดูดิ <laughs> ดูดิ เหมือนใหม่เลย <laughs> สนามเหมือนสนามใหม่อะ นี่ทางเดิน ถึงซุ้มวัดแล้ว แต่ก่อนจะมีพี่ที่ขายไอติมกะทิมาอยู่ตรงนี้นะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะทันแล้วก็จะมีรถไอติมอีกคันหนึ่ง ถึงแล้ว ครูสมชายอยู่ข้างหน้า น้องเขาจัดฉลองวันแม่ ที่ไม่ได้มาโรงเรียนไม่มีนักเรียนมา ครับ สุดยอดไปเลย โควิด-19 ทำพิษ ไป ถึงแล้วอีกนิดเดียว เท่านั้น
คือเข้ามาเนี่ยแล้วป้อมยามกูทาสีใหม่เลย
เขาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออป้อมยาม
มีนี่ด้วยอะไรนะที่เปิดปิดเข้า
เออนั่นแหละใหม่ใหม่นั่นแหละอะไรใหม่อีกอะเดี๋ยวคือโรงเรียนเราเนี่ย พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งที่ บุคลากรเรามาฉีดตามพนักงานทั่วไปหมดเราไม่ได้ฉีดเฉพาะที่โรงเรียนเรานะ เราพ่นฉีดในวัดให้ด้วยเพราะบ้านวัดโรงเรียนเราร่วมกันก็พี่เปียก คนงานครูเราฉีดวัคซีน2 เข็มเกือบ 100% นักการโดนฉีดหมด ไม่เหลือหรอโดนหมดแม่คงไม่ค้าโดนจับฉีดหมด
นี่ผมส่วนตรงนี้จัดไปนะ ส่วนตรงหน้าห้องพยาบาลผมตรงนี้ จัดใหม่แล้วก็สีนี่คือทาใหม่หมดเลยนะครับผมเป็นสีตรงขอบตรงนั้นไหมทาใหม่หมดเลยแล้วก็ทั้งตึกเลยครับผมภายในทั้งหมดเลยทาหมดเลยแต่สูงสูงยังไม่เสร็จนะ นี่ครับผม ตึกไอ้นี่ตรงขอบโรงอาหารเห็นไหม ตรงสีอ่ะสีแดงสีเนื้อตรงนั้นอ่ะ เนี่ยทาใหม่หมดเลยครับตรงเนี้ยทาใหม่หมดเลย แล้วก็ ตรงนี้ เรามาเดินไปทางนี้ดีกว่าตู้น้ำ เราทำใหม่ครับผมติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยล้างแล้วล้างอีกครับผม ก็เชื่อว่าน้องๆที่มาน่าจะได้ใช้กัน <laughs> สวัสดีครับ ก็กินสีหึงเลยนี่เขาทาใหม่เห็นไหม สีใหม่หมดเลย ตรงนี้ผมโอ้โห น้ำตึกวิภาทำไมสีใหม่หมดเลย ไปดูดิ อันนี้ทำใหม่ตรงนี้บ้านพักนักการเขาก็ทำใหม่ให้ แต่ทางนี้ครับผม โรงอาหารสีใหม่หมดเลยกินยังใหม่อยู่เลยอะ ทาสีใหม่หมดเลยครับ แล้วก็นี่ มีป้ายมาใหม่ ป้ายโรงอาหารผมอยู่คนเดียวเสียวกล้องมากเลย นี่ เขาเป็นอย่างนี้มีภาษาอังกฤษด้วย เรียงยาวเลย ตรงนี้กองกันอยู่ นี่ครับผม โรงอาหาร ทาสีใหม่หมดเลย นี่ก็จัดใหม่ สวยเลยนี่ตรงนี้ทาสีใหม่นี่ทำใหม่หมดเลย ไปโรงอาหาร อันนี้นี่เข้าได้แล้ว นี่โรงอาหารเรามีจอ LED นะว่าไปนั่นก็นี่ห้องกรรออะไรทาสีใหม่หมดเลยครับข้างในภายในตึกผมเก็บสีใหม่หมดเลยนะ เขาทาใหม่หมดเลยไปเราไปดูทางขึ้นนี่แม่บ้านเขาล้างอยู่ด้วย นี่ทางนี้ทางขึ้น ทำราวฝั่งนี้ใหม่ ฝั่งนี้แต่ก่อนไม่มีราวนะ ตอนนี้แต่ก่อนไม่มีราวทำราวใหม่แล้วก็ทาสีใหม่หมดเลย ข้างในทาใหม่หมดเลย ขอบนี้ก็ใหม่หมดเลยที่เห็นทาสีทั่วโรงเรียนนะผมเป็นฝีมือของนักพัฒนาโรงเรียนของเราครับผมหรือนักการอะไรครับผมที่เราเห็นกันบ่อยๆนะเวลาเจอพวกพี่เขาก็สวัสดีกันก็ได้นะครับน้องๆ ก็ นี่เลยเดี๋ยวพาขึ้น นี่ทาสีใหม่หมดเลย ตรงนี้ ทาใหม่หมดเลยตรงขอบลิฟต์ตรงนี้ตรงเพดานทาใหม่หมดเลยครับผมคือทั้งตึกนี้ทาใหม่หมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับผม นโยบายโรงเรียนเทพศิรินทร์
ของเก่าเราทำ
อันนี้ตอนแรกมันเป็นของเก่าครับผมแต่อันนี้เราทำใหม่มาแปะใหม่แล้วนะ สุดยอด สีทาใหม่หมดเลย ขอบบันไดทาใหม่หมดเลยครับ แล้วขึ้นไปดู ชั้น ทาใหม่เลย หน้าลิฟต์ ใหม่หมดเลยครับผม ไงจังหวะนี้ ฮึบ โรงเรียนเราใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย หลังจากทาสีใหม่นะ นี่โห อะไรเนี่ย ไม่ได้ <laughs> ทำไมขาวจั๊วเลยวะ อะไรวะเนี่ย ทาสีใหม่มาเลยผม ทั้งตึกเลยนะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ไปถึงชั้นนี้ผมจะไปหาโครงงานแล้วตรงนี้เขาก็ทำใหม่ เรโนเวทครับผม หน้าห้องวิชาการนี่ built-in สุดยอด เหมือนเขาทำเป็นห้องหมวดนะ ตรงนี้ เจอครูเอเจอครูเอ เมื่อกี้นี้เจอครูอธิกันนะผม <laughs> ครูเอนั่นเองนะเราคือชนะฮึบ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  ทาสีใหม่หมดเลยครับนี่ กล่องนี้ก็ใหม่ หมดเลย ห้องตรงนี้ก็ เหมือนจะทำใหม่ครับผมเฮ้ยโซฟาใหม่วะ เฮ้ย สุดยอด built-in ใหม่ ครูสวัสดีครับ ทำใหม่อะครู เฮ้ยสุดยอดนี่ห้องเราละ เฮ้ยครูกลายเป็นห้องช่างเลยดิ เฮ้ยสุดยอดว่ะ เฮ้ย ดีขึ้นเยอะมากเลยครู เฮ้ยตรงนี้เป็นห้อง เฮ้ย มีห้องทำโครงงานแล้วครับแต่ก่อนไม่มี มีประตูปิดด้วยส่วนตัวจัดเลย
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยตัวหนึ่งถึงแล้ว
2 hours later.
ครับผมตอนนี้ก็ ทำโครงงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทำงานฟุตบอลอะไรกันต่อกัน ก็บอกเลยว่าที่เทพศิรินทร์ตอนนี้ครับผมมีแอลกอฮอล์ติดอยู่ทุกจุดนะครับนี่เลย ตรงนี้ มีอยู่ทุกที่ก็สามารถใช้ได้ ทุกอันครับ ก็ ใช่ไปตลอด ครับผมก็ตรงนี้นะเป็นที่ปีนผาแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าหลังจากโควิดหายนะแล้วโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ครับผมเราน่าจะมาได้เล่นกันนะตรงนี้ ก็นี่เขาทำไว้เตรียมให้เราได้เล่นแล้วผมก็บอกเลยก่อนหน้านี้เขามีผ้าคลุมไว้แล้วเลยไม่ชัดว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ยผม เป็นที่ปีนอย่างนี้เลยพื้นก็เป็นที่นิ่มๆนะตกลงมาก็ช้ำในนิดหน่อย <laughs> ไม่แหละมัน safe ดีอยู่นิ่มอยู่เขามีเชือกมีอะไรให้ ก็เดี๋ยวเปิดเทอมน่าจะได้เล่นกันแล้วผม เชื่อ
เริ่มตั้งแต่วันนั้นไปข้างไง
ครับผมก็อาจจะได้มีหลายๆ routine เปิดตรงนี้นะ <laughs> โอเคก็ ไปไม่ไหวแล้วตอนนี้แดดมัน
จ้าซะเหลือเกิน
จ้าซะเหลือเกินใช่ไหม โอ้ย GoPro นี่แบบ เห็นแบบท้องฟ้าสดใสมากเลย
แต่ไม่นะ
แต่ผมก็จะใส่เหมือนท้องฟ้า นี่ตู้น้ำใหม่ตรงนี้ เขาซ่อมแล้วน่าจะเย็นยิ่งขึ้นนะผม
นี่ ซุปเปอร์คูล
นี่ super cool ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะที่ผมมาถ่ายบรรยากาศโรงเรียนตอนช่วงนี้ดูว่าผมหรือว่าพี่ๆน้องๆหรือว่าใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถ กดไลค์ให้ผมได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจได้นะเอ้ยแดดร้อนแล้ว <laughs> ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับยาฮูมีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะก็สำหรับนักเรียนเทพศิรินทร์นะผมที่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นม.1 ถึงม.6 เลยนะใครที่ติดโควิดนะผมสามารถเอาใบรับรองแพทย์หรือว่าใบเสร็จที่รักษาจากโควิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมายื่นทางโรงเรียนได้นะครับผมทางโรงเรียนเนี่ยมีเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทแล้วก็เป็นถุงปันสุขนะครับผม1ถุงหรือว่าถุงปันน้ำใจสู้ภัยโควิดของโรงเรียนเทพศิรินทร์นี่แหละให้ไป1ถุงนะครับผมเป็นเด็กเทพศิรินทร์เท่านั้นนะ สามารถมายื่นได้เลยครับผมที่โรงเรียนโครงการนี้นะครับผมเป็นโครงการเนี่ยที่จัดขึ้นตั้งแต่ 1 กรกฎาคมแล้วผมแล้วก็จะสิ้นสุดที่ 30 กันยายนนี้นะคือจัดมาสักพักแล้วแต่ผมประชาสัมพันธ์เพิ่มนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็สามารถไปยื่นทางโรงเรียนได้นะ ก็เด็กเทพศิรินทร์คนไหนครับผมที่ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อจากนี้นะครับผมสามารถ ส่งข้อมูลแล้วก็ส่งปัญหาตัวเองไว้ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับผมก็เด็กเทพศิรินทร์หรือลูกแม่ลำเพยเนี่ยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วผมอาจจะมีรุ่นพี่มาเห็นแล้วก็ไปช่วยก็ได้นะสำหรับใครที่ผมคิดว่าผมพอจะช่วยได้เนี่ยผมก็จะประชาสัมพันธ์หรือว่าติดต่อให้นะครับผมก็ตามนี้เลยก็ขอให้ทุกคนนะครับผมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็เรียกไงล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์พยายามอย่าออกจากนอกบ้านเยอะนะครับผมก็ขอให้ผ่านช่วงโควิดนี้กันไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วก็ลูกแม่ลำเพยเราไม่ทิ้งกันเนาะตามนี้เลยก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้กันนะครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย